One two three ตึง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 อ่ะตีอะไรลูกตุงตุง
เขาได้ยินเสียงเพลงไม่ได้นะ
ตึงโต๊ะตึงตึงเอา
เหยียบเหยียบเหยียบอย่างนั้น
เหยียบ เหยียบข้างล่างลูก เออ เหยียบข้างล่างลูก เออ ตีด้วย
อย่าเหยียบนะเหยียบนี่
ไม่ได้เหยียบถีบ
เอา
อ้าวตีโต๊ะจึงโต๊ะจึงตึงโต๊ะจึงตึง
หัวเลย
เอาตีอีกมือหนึ่งตี เออ
ทำไมเตยไม่ค่อยขึ้นเลยอะเนี่ย
ก็ปัดใช้ทุกวันเลย
เอ๋ต้มทุกวันใช่ไหม
ไม่ต้มนี้ปั่น
ไม่ได้ปั่นปั่นทุกวัน
เออตีด้วยลูก ป้อนป้อนเอาหนูจะกินละเอาไปกินไปกินลูก